สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาเมื่อสามวันก่อนนะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับท่านคมชัดเจ๋วพอสมควรครับท่านเหรียญแบบนี้หายากนะครับท่านโดยเฉพาะพระเศียรเล็กนี่ถ้าท่านจะเก็บนะครับท่าน ท่านเริ่มเก็บเฉพาะพระเศียรเล็กมากกว่าก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะปีเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่เก็บก่อนเลยครับท่าน ตอนนี้จะหมดไปจากระบบแล้วครับท่านจริงๆแล้วนะครับเมื่อก่อนนี่เจอเยอะมาก พูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อปีที่แล้วครับ ก็ยังเจอเยอะอยู่นะครับแต่หลังจาก ประมาณเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาครับท่านไล่มาเรื่อยๆเนี่ยน้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วครับท่านทั้งๆที่วันหนึ่งผมอยู่กับเหรียญก็เยอะพอสมควรครับประมาณสัก หกถึงเจ็ดร้อยเหรียญครับ เฉพาะเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทนะครับท่านรวมกันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทกับเหรียญสองบาทนั้นผมไม่นับครับเพราะมันเยอะเกินไปครับท่าน ถ้านับ รวมกับเหรียญหนึ่งบาทกับเหรียญสองบาทก็พันกว่าพันกว่าเหรียญเลยครับในแต่ละวันนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับเอาเฉพาะเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทนี่แหละครับท่าน ส่วนมากแล้วผมจะเจอเปอร์เซ็นต์นี้น้อยมากครับท่านทุกวันนี้ครับ เมื่อก่อนนี้ห้าสิบหกสิบถึงร้อยเหรียญครับ แต่เดี๋ยวนี้ครับ บางวันเนี่ยเจอแปดเหรียญบางวันห้าเหรียญบางวันไม่เจอเลยก็มีครับท่านเจอเฉพาะพระเศียรใหญ่ครับพระเศียรใหญ่เนี่ยเจอมากครับ โดยเฉพาะปีหกสิบครับเยอะจริงๆครับปีหกสิบนี่ผลิตเยอะมากเลยนะครับท่านสำหรับปีสองห้าหกศูนย์ของพระเศียรใหญ่นะครับ ผลิตเยอะครับสองสามร้อยล้านเหรียญนู่นแหละครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้นี่ เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่าน ที่ผมพูดช้าเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมพูดเร็วแล้วผิดทันทีเลยครับท่านต้องค่อยๆพูดครับพูดช้าๆดีกว่านะครับท่านมันจะไม่ผิดครับ ถ้าผิดแล้วผมก็จะกลายเป็นตัวตลกทันทีเลยครับพี่ๆเพื่อนน้องท่านมีหลายคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาว่า ก็สนุกดีนะได้ดูได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุก พูดไปอยู่ดีๆก็หัวเราะก้ากเลยอะไรประมาณนั้นครับท่านเพราะว่าผมพูดผิดไงครับ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆเข้าใจด้วยตามนี้ด้วยนะครับท่านว่าผมเป็นมาตั้งแต่เกิดครับท่านพูดเร็วพังทันทีแล้วครับ เอาละครับจะเสียเวลาครับมีบางคนบอกว่าผมมีแต่พูดอะไรก็ไม่รู้ มีแต่น้ำล้วนๆไม่มีเนื้อเลยครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเอาละครับเรามาดูครับลักษณะสองเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านจีเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยโอเคครับสุดยอดครับท่าน ก็มีรอยบุบรอยบี้ตามปกติธรรมดานะครับท่านแล้วก็ การสึกหรอมีครับเหรียญนี้มีแน่นอนครับท่านเห็นชัดเจนเลยครับการสึกหรอมีกี่ครับหลุดมือไปแล้วครับเนี่ยนี่ครับการสึกหรอครับเห็นชัดเจนแล้วครับ รอยบุบรอยบี้ก็มีนะครับตามขอบเหรียญนะครับตรงกลางไม่มีนะครับท่านดูสิครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ย นี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับท่าน สองห้าสี่ศูนย์นี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน อันดับที่สิบพอดีพอดีครับท่านอันดับที่สิบนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี้นะครับท่าน ติดอยู่ที่อันดับที่สิบพอดีพอดีนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี้นะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่เก้าล้านสามแสน หนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่าน เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่าน ในระดับยู เอ็น ซีนะครับขอให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทของข้อมูลเก่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทเป็นสองร้อยบาทไปแล้วครับท่านเมื่อห้าเดือนก่อนนะครับ ที่การประเมินครั้งล่าสุดผ่านออกมานะครับท่าน สองร้อยบาทแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ